ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็จะได้เดินมาท่านถ้าท่านเหลียวมาทางฟังวัดนะครับจะเห็นแค่2ตัวนะครับเพิ่นสิได้เมื่อวานแหนะครับเพิ่นสิเมื่อวานแหก็เตรียมไว้แล้วเพราะวานแหนั้นก็จะได้นำไป จับหาพันปลามาปล่อยไว้พี่น้องจับอีกนะครับทุกบาททุกสตางค์
ไปตามพิธีเลยนะครับ
หัวหน้าเพิ่นนำมาถ่ายรูปอยู่นี่ เนี่ย
โอ้
เอาเสียงมันจะเห็นของเสียง
เอาหัวหน้าเอา
ได้ป่าเราไปเนี่ย
ก็ผู้ว่าเปิดหนองอยู่ครับ
โอ้ครับผมครับผมโอเคโอเครอแล้วรอแล้ว
หนองน้ำแรงนี้วังเบนเนาะวังเบนก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเราได้นำพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับนอกจากจะได้เป็นในเรื่องของอาหารแล้วนะครับใส่สีใส่เสียงเด้ออีแม่เด้อทุกสิ่งทุกเสียงมีค่านะครับ บ่ว่าสิเป็นในจังหวัดอุดรก็ดีนะครับพี่น้อง
เห็นตักเจอเห็นก็ได้เห็นมือนี่แหละ
สร้างเกียรติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินทางมาถึงแล้ว
ให้น้องเหลียงเฉยๆ
เป็นครับ
เรียนท่านได้กรุณากล่าวถึงวัตถุประสงค์นั้นเนี่ยผมก็ขอกราบขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ได้กรุณาจัดสรรงบประมาณ เพื่อที่จะร่วมกับทางประมงจังหวัด แต่ละปีนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประมงหรือจังหวัดก็ตามงบประมาณก็มีจำกัด แต่ว่าดำเนินงานที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนั้น ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากอบท.
3 2 1
นะครับโอ้โห ผู้หมันกับมันโอ้โหนี่ นะครับเห็นไหมข้างหน้านี่ครับโอ้โหเอาขึ้นได้ป่ะน้องแมวเลยเอาไว้ป่ะ
นะครับซึ่งวันนี้ทางท่านหัวหน้าส่วนราชการนำโดยท่านสยามสิริมงคล
ถ่ายคมหรือถ่ายคู่ จักโลดิแม่จักโล
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
300ป่ะ
300จะขายคืน300แค่นั้นเลยค่ะหมด
โอ้ยขอบคุณครับผมมองกล้องครับ
การวันอีกแล้วได้5 กิโลมาสั้น
เขียว
500
โอเคค่ะ
นะครับส่งเสริมอาชีพ
เอาเก็บไว้ฝากผู้ว่าร่องผู้ว่า
อั
นนี้มี
ให้บ้านดอนม่วงเข้ามาโอ้ยมาโฮมมาตุ่มกัน ถือเป็นความสามัคคีอย่างยิ่งนะครับต้องขอขอบคุณครับจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้นะครับ
เรียบร้อย
ครับแม่ครับคืนไม่อีกแล้ว
เอาเลยเหมาเลย
เอาเหมาก็ได้บาทบอกมา
กับท่าน
ไม่ต้องแกะไม่เราด้วย
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อุดรธานีท่านสยามศิริมงคล
ต้องให้พี่ตั้มเป็นพ่อ
ให้ผู้สื่อข่าวตากแดด
ใช่ใช่
เอาไปฝากพี่ตั้มแล้ว
สนุกเรียบร้อยครับ
ท่านอำเภอประจักษ์ครับ ท่านอำเภอประจักษ์ครับเราแรกกัน ครับ
ตู ตอน
ใหม่นะพี่ใหญ่ สุขภาพแข็งแรงนะ
อิจฉาเด้ อิจฉาเด้ได้ก่อนนะ โอ้ยได้ก่อน
ลมนี้เนาะ
นี่คนแจกปลา
แข็งแรงจ้ะ ครับได้
แฟนคลับแฟนคลับ
นี่สาวน้อยเนี่ยรุ่นสาว
สาวน้อย80แล้วเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย80เนี่ย
แม่ผมแม่ประเวศนะ เอาฝากไปเมื่อเพน
เรียบร้อยครับ
มา
มองหลับไปบุญ
ไม่เป็นไรครับ มองอยู่กับป้าอยู่แล้วครับ